สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทินนี่ เดฟ ดอท คอม นะครับ โดยจูนินจะสอนเรื่องของการสร้างฟอร์มโดยใช้ Form Builder นะครับ <coughs> ผมเขียนผิดนี้ต้องเป็น Builder นะ ไม่ใช่ Building นะครับ เดี๋ยวแก้ก่อน ต้องเป็นตัวนี้นะครับ Form Builder นะครับ อ่ะ ฟอร์มตัวนี้ก็จะใช้ library ของ Angular นะครับ มาใช้ในการสร้างนะครับ มันก็จะไม่ง่ายเหมือนเมื่อกี้แล้วนะครับ อ่า เมื่อกี้เนี่ย เอ่อ เราสร้างโดยใช้ เอช ที เอ็ม แอล ห้า ทั่วไปนะครับ แต่คราวนี้เราจะใช้โค้ดของ Angular สอง ในการสร้างฟอร์ม โดยเรายึดพื้นฐานของของฟอร์ม เอช ที เอ็ม แอล ห้า ที่มีอยู่แล้วนะครับ เราใช้โค้ดของ Angular เข้าไปเสริมนิดนึงนะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าเราจะสร้างฟอร์มด้วย Form Builder ยังไงนะครับ โอเค อ่า คราวที่แล้วเรามีการสร้างฟอร์มเสร็จแล้วนะครับ <coughs> คราวนี้ผมจะ ผมจะเปลี่ยน title ก่อน อ่า โอเค Form Builder นะครับ อันนี้ก็ <coughs> เก็บไปก่อนนะครับ โอเค ตัว Form Builder เนี่ยนะครับ ต้องมีการ add library ของ Angular เข้ามานะครับ อ่ะ ลอง add ก่อน ตัวแรกคือ import อ่า form group นะครับ แล้วก็ <coughs> form builder นะครับ from at angular นะครับ slash <coughs> form นะครับ อันนี้คือ library ที่เราต้องใช้นะครับ form builder โอเคนะครับ นี่เป็น library นะครับ ที่เราต้องใช้ในการสร้างฟอร์มนะครับ ทั้ง form group แล้วก็ form builder นะครับ จากนั้นเรามาที่ app dot module นะครับ ตรงเนี้ย form module นะครับ เราต้อง add ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า react นะครับ reactive form module นะครับ ตัวนี้ จากนั้นเราก็เอามา import ลงในนี้ด้วยนะครับ ใกล้ๆนะ react module นะครับ reactive form module นะครับ โอเค save เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว ต่อไปเราต้องมีการประกาศนะครับ อ่า ยังไม่ประกาศก็ได้ เดี๋ยวเราไปสร้าง เอช ที เอ็ม แอล ก่อนนะครับ เรามาที่ component จุด เอช ที เอ็ม แอล นะครับ อ่ะผมขอลบทิ้งใหม่นะครับ โอเค save form เหมือนเดิมครับ action ไม่เอา โอเค จากนั้นก็ อ่ะ ใส่ div มาหน่อยหนึ่ง label โอเค อ่า เช่นเดิมครับ name แล้วก็ input โอเค เหมือนเดิมครับ สองอันเหมือนเดิม div อ่า สองอันเลยแล้วกัน โอเค div ตัวนี้ก็จะ อ่า มีการสร้าง label L name นะครับ แล้วก็สร้าง input โอเค อีก div หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ button นะครับ type เท่ากับ submit นะครับ เหมือนเดิมครับ submitted นะครับ save event เดี๋ยวเราไปใส่ข้างบนนะครับ นะครับ อ่ะ คราวนี้เวลาสร้างสร้างฟอร์มเราใช้ Form Builder เนี่ย เราต้องกำหนดเขาเรียกว่า form group นะครับ เราก็ใช้เลยครับ ใช้ไม้อ่านี่ครับก้ามปูนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง form group นะครับ แบบนี้เท่ากับเอ่อ my form นะครับอ่า form group เนี่ยชื่อว่า my form เดี๋ยวเราต้องไปใส่ใน add component นะครับ ตั้งตามผมก่อนนะครับ จากนั้นตัว input เนี่ย เราต้องใส่นะครับ form control name นะครับ อันนี้เป็นชื่อว่า name ก็ใส่ name ลงไปนะครับ ส่วนนี้ก็เหมือนกัน form control name นะครับ เท่ากับ l name เดี๋ยวชื่อพวกนี้มันจะเอาไปใส่ในในการสร้างฟอร์มโดยใช้โค้ดของ Angular นะครับ ตอนแรกเนี่ยตั้งตามผมก่อนนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ โอเค พอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เรามาที่ app the component นะครับ ตรงนี้เราสร้างสร้าง form group ขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อว่า my form colon form Form group นะครับ ตัวนี้ โอเค ไอ้ my form ตัวนี้ก็คือชื่อของ form group นั่นเองนะครับ อ่า ให้เข้าใจว่าคืออันเดียวกันนะครับ my form copy ก็ได้ถ้ากดผิด โอเค อ่า เป็น form group นะครับ อ่า ผมปิดนี้ก่อนนะ จากนั้นเราสร้าง constructor ขึ้นมานะครับ constructor นะ เพื่อกำหนดค่าเบื้องต้นให้กับโปรแกรมก่อนนะครับ ทำไงครับ ประกาศครับ as private เอ่อ fb นะครับ form builder colon form builder นะครับ เพื่อเป็นการกำหนดค่าว่าตัวแปร fb เนี่ย extend มาจาก form builder นะ อ่า เดี๋ยวเราจะเอาเอาตัวแปรเนี้ยมาสร้างฟอร์มอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคใช้คำสั่ง this dot dot อะไรครับ my form นะครับ เท่ากับ fb dot group นะครับ โอเค นะครับ ตัวแรกที่เราใช้คือ name control name นะครับ ชื่อว่า name แล้วก็ l name นะครับ แล้วก็ใส่ไปเลย name แบบนี้ colon l name colon ถ้าเป็นอย่างนี้คือเป็นการใส่ค่าว่างลงไปใน value ของ form นะครับ อ่ะ เราเซฟ แล้วก็มาดูที่หน้าเว็บนะครับ โอเคนะครับ ผ่านนะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ สร้างเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองกำหนดค่านะครับ name คือสุทินนะครับ l name คือ injit แบบนี้ save นะครับ เดี๋ยวมันจะกำหนดค่าให้ช่องแต่ละช่องนะครับ ซึ่งเป็น value เบื้องต้นที่เราสามารถที่กำหนดค่าได้นะครับ เห็นไหมอ่า นะครับ โอเค อันนี้คือเรื่องการกำหนดค่านะครับ คราวนี้ อ่า อันนี้เป็นการสร้างฟอร์มแบบ แบบใช้ อ่า Form Builder ในการสร้างนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ถ้าเราเรามีการสร้าง input ขึ้นมาอีกนะนะครับ สมมุติว่า มีการสร้าง input เช่นอีเมลอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเราไม่มากำหนดค่าในนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะ error เดี๋ยวลองลองเซฟแล้วก็รันให้ดูนะครับ เนี่ยมันก็จะบอกว่าตัวอีเมลเนี่ยไม่มีในใน task นะครับ คือไม่มีในโค้ดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใส่มันด้วยอีเมล tony justin หนึ่งสองสามสี่ at gmail dot com save นะครับ รอสักครู่นะครับ มันก็ assign ค่าให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นถ้าเราจะ get ค่าพวกนี้ในฟอร์มทำไงนะครับ ง่ายมากครับ เราไปสร้างตรงนี้ครับ ใส่ event ลงไป submit นะครับ โอเค อ่าเท่ากับคำว่า get value form นะครับ อ่ะ get value form เรามาเขียนที่นี่ด้วยครับ get <coughs> value form อ่ะ ดูถูกไหม copy ดีกว่านะครับ โอเค แต่ก่อนเราก็จะใส่พารามิเตอร์ลงมานะครับ เพื่อดูค่าในฟอร์ม แต่คราวนี้เราไม่ต้องละ เราใช้ตัวนี้ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เครื่องค้าง โอเค ใช้คำสั่ง this dot myform นะครับ dot control นะครับ โอเค แค่นี้พอละนะครับ console จุด log เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมันจะดึงดึง object ของ form ออกมาภายใต้ control ตรงนี้นะครับ save โอเค เดี๋ยวเราลองกด submit ดูนะครับ โอเค กด submit นะครับ ปึ๊บ สังเกตก็จะได้ object มา มีอีเมลนะครับ ก็จะมีการเรื่องของ อ่า value นะครับ ก็คือตรงนี้ value จะเห็นก็จะมีค่านะครับ แล้วก็มี name นะครับ นี่ครับ มี name อ่ะ นะครับ อ่า มี name มี l name นะครับ เรียบร้อย เราก็สามารถที่จะดูค่าได้โดยใช้ dot value ลงไปนะครับ เนี่ย dot value เราจะได้ค่าออกมา สมมติว่า ผมลองนะครับ ตรงนี้ console จุด log นะครับ this dot my form dot uh, control dot ผมจะเอา dot name name dot value อย่างเงี้ย ผมสามารถที่จะดึงค่าของ name ได้เลยนะครับ control dot name เดี๋ยว control dot name มันจะจะเป็นคำเขาเรียกว่าคำสงวนก็ได้ตรงนี้นะครับ ที่ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนก็ได้ เป็น f name แล้วกัน f name มันจะได้แตกต่างนะครับ นี่ก็จะเป็น f name นี่ก็ f name นะครับ อ่ะ โอเค save รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวมันจะ reload ขึ้นมา รอสักครู่นะครับ ปรากฏว่า error อ่าอืม โอเค เดี๋ยวเราอีกอันหนึ่ง control จุด log นะครับ this นะครับ dot my form dot get <coughs> get raw value นะครับ ก็จะใช้ได้เหมือนกันนะครับ get ตัวค่าของ object ที่เราดึงมาได้นะครับ อ่ะ ลองดู เรา refresh แป๊บหนึ่งนะครับ ผมกด submit นะครับปึ๊บ <coughs> จะได้เป็นค่าออกมาเลยนะครับแบบนี้ โอเค คราวนี้ เราจะ reset ยังไง reset form นะครับ ผมสร้างปุ่มอันนึงขึ้นมา อ่า type เป็น reset นะครับ ง่ายๆ reset save นะครับ พอ save พอกด reset เดี๋ยวมันจะเคลียร์ค่าทิ้งนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง ลองกด reset ครับ อ่ะ มันจะเคลียร์ค่าทิ้งนะครับแบบนี้ แต่สมมติถ้าเราจะใช้โค้ดหน้านี้เป็นการ reset form นะครับ เราก็ ทำอย่างนี้ครับ สมมติว่า type ผมเป็น button เนาะ คราวนี้เรากด reset ไม่ได้ละ เดี๋ยวรอ reload สักครู่นะครับ อ่ะผมกด reset ไม่ได้ละ <coughs> อ่า คราวนี้ผมจะใช้โค้ดใน app.component เขียนนะครับ แล้วก็ใส่ event ลงไปนะครับ คลิกเท่ากับ reset เอ่อ form โอเค นะครับ reset form ขอ copy หน่อย ก็มาเขียนตรงนี้นะครับ วิธีการ reset คือ this นะครับ dot my form dot นะครับ reset นะครับ ตรงนี้เลย แบบนี้นะครับ โอเค save อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าใช้ได้ไหมกดดูครับ reset อ่ะก็หายเหมือนกันนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้งานนะครับ ถ้าเกิดเราจะเขียนโค้ดในในหน้า component ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราไม่เขียนเราก็ใส่ type เป็น reset ไปเลยนะครับ จบทีเดียว อ่า นี่คือการใช้งานเรื่องของ อ่า Form Builder นะครับ โอเคสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ วิดีโอนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ